อ้าวเทียนไม่ดับนะคะเทียนไม่ดับโอ้โห วันนี้ เทียนเป่าเทียนไม่ดับถูกใจไหมชิ้นใหญ่อ่ะก้อนใหญ่เลยใช่ไหมใหญ่มากเลยนะคะสงสัยจะกินไม่หมดละคราวนี้ จะกินหมดไหมคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนวันนี้ เป็นวันเกิดน้องตังตังนะคะน้องตังตังแปดขวบแล้วนะคะน้องตังตังขออยากได้เค้กก้อนใหญ่เราลองซื้อเค้กก้อนเล็กไปแกล้งน้องดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวไปซื้อเค้กก่อน นี่นะคะวันนี้จะแกล้งน้องตังตังนะคะ น้องตังตังขอเค้กชิ้นใหญ่แล้วคุณแม่ก็แกล้งน้องตังตังแบบนี้นะคะจะซื้อชิ้นเล็กมานี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะซ่อนชิ้นใหญ่ไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็ให้น้องเป่าชิ้นเล็กไปก่อนแล้วแบบ ใช้แบบเทียมแบบเทียนแบบเทียมหรรษาแบบเป่าแล้วไม่ดับด้วยนะคะจะแกล้งน้องตังตังมาดูกันเลยนะคะทุกคนวันนี้ว่าน้องตังตังจะมีท่าทีแบบไหนนะคะ ตังตัง Happy Birthday วันนี้แม่จะซื้อเค้กก้อนใหญ่ๆเบ้อให้ตังเลยนะ ยินดีด้วยอ๋อลินกินด้วยโอเคค่ะลินกินด้วย โอ้ Happy birthday to you เกิดน้องตังๆนะคะโหเค้กชิ้นใหญ่เบ้อเร่อมาแล้ว ใหญ่มากๆเลย ดูดิ เป็นยังไงคะชิ้นใหญ่ได้ได้อย่างชิ้นชิ้นใหญ่ได้สมใจไหมคะ ตังบอกว่าอยากได้เค้กชิ้นใหญ่ อ่ะเป่าเลยค่ะหนึ่งสองสาม อธิษฐานแล้วเหรอ
โอ้ยน้ำลายร่วง
อ้าวเทียนไม่ดับนะคะเทียนไม่ดับโอ้โห วันนี้ เทียนเป่าเทียนไม่ดับเลยนะคะเป็นยัง ดับแล้วนั่นไงดับที่ไหนแล้ว มาใหม่อีกแล้วเทียนติดอีกแล้ว ไม่ดับ อ่ะนะคะน้องตังตังเป่าเทียนไม่ดับนะคะ เพราะว่า
ดับแล้ว ดับเลย
ไม่ดับนะคะวันนี้จะได้เทียนจะดับไหมเนี่ยเราดูดิคะ ใช้เทียนแบบ ดับยากให้น้องตังตังเป่าเราดูนะคะแล้วมันก็จะติดขึ้นมาใหม่อีก โอ้น้องตังตังบอกอยากได้เค้กชิ้น อยากได้เค้กก้อนใหญ่
อย่าจับอย่าจับ
อ้าวแล้วแล้วมันก็ดับจนได้ โอ้ยเค้กชิ้นใหญ่เป็นยังไงดีใจไหมคะบอกว่าอยากได้ชิ้นใหญ่ ถูกใจไหมชิ้นใหญ่ถูกใจไหม ถูกใจไหมชิ้นใหญ่อ่ะก้อนใหญ่เลยใช่ไหมใหญ่มากเลยนะคะสงสัยจะกินไม่หมดละคราวนี้ จะกินหมดไหมคะเนี่ย
กินดิ
อืมขอให้น้องตังตังสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่บ๊ายบาย นี่นะคะชิ้นใหญ่มาแล้วนะคะเป็นเค้กไอศครีมตอนแรกแกล้งว่าเป็นเค้กชิ้นเล็กน้องตังตังทำหน้าเวอร์เลย
Wow.